เมื่อก่อนฉันนั้นรู้ดี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พระคำวันละห้านาที เพียงวันละห้านาทีจะเป็นพระพรตลอดชีวิตของท่าน วันก่อนมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องของเอ่อภรรยานะฮะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของสามีที่ดีต่อภรรยา นะฮะ พระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องสามีที่ดีไว้หลายๆตอนทีเดียวนะครับ อย่างเช่น ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ในพระธรรมนางรูธ เวลาครูรวีสอนเรื่องนางรูธเนี่ยก็จะพูดถึงชีวิตของนางรูธที่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระพรอย่างมาก แต่ในมุมหนึ่งที่น่าสนใจพระคัมภีร์นางรูธก็พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะครับ ที่ชื่อว่าโบอาส โบอาสเป็นสุภาพบุรุษ จริงๆ และเขาเป็นพระพรต่อครอบครัวอย่างมาก ซึ่งผมจะนำเขามาเป็นบทเรียนถึงเราในวันนี้นะครับ ในพระธรรมนางรูธบทที่ สี่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บอกอย่างนี้ว่า สันโมนเป็นบิดาของโบอาส โบอาสเป็นบิดาของโอเบด โอเบดเป็นบิดาของเจสซี และเจสซีเป็นบิดาของดาวิด นะครับ ถ้าจะรวมแล้วก็คือว่าเขาเป็นต้นตระกูลหรือบรรพบุรุษของกษัตริย์ดาวิดเลยทีเดียว นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพูดถึงลักษณะที่ดีสามประการหรือสามสอของสามีที่ควรจะมีต่อภรรยา ขออนุญาตที่จะพูดถึงแต่สามีกับภรรยาก่อนนะครับ และในตอนต่อไปจะพูดถึงสามี ภรรยาและบุตรด้วย นะครับ สามสอนะครับ ตรงนี้ได้บอกเรานะครับ ว่า ในเวลานั้นน่ะนางรูธ ต้องอพยพนะครับ มากับนาโอมีมาอยู่ในดินแดนอิสราเอล ซึ่ง ก็เหมือนกับไร้ญาติขาดมิตร แล้วต้องไปหาอาหารที่ในไร่นานะครับ และเขาไปหาอาหาร เมื่อเธอไปหาอาหารเนี่ยที่นาของโบอาส โบอาสก็มองเห็นแล้วก็ให้ความใส่ใจ แต่ก่อนที่จะใส่ใจนางรูธโบอาสเนี่ยได้แสดงหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งอยู่ในนางรูธบทที่สองข้อสี่บอกอย่างนี้ ในเวลานั้นเองโบอาสมาจากเบธเลเฮมพูดกับพวกคนเกี่ยวข้าวว่าขอพระยาเวห์ทรงอยู่ด้วยกับพวกท่านเถิด พวกเขาตอบว่าขอพระยาเวห์ทรงโปรดอวยพรท่านเถิดนะครับ โบอาสเริ่มต้นด้วยการทักทายทุกคนอวยพรทุกคน นะไม่ว่าจะเป็นคนงานหรือเป็นนางรูธในเวลานั้น ซึ่งยังไม่รู้จักกันดีนะคะ แต่ว่าโบอาสได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยการใส่ใจคนงานและเขาทักทายคนงานของเขาทุกคน ท่านที่เป็นสุภาพบุรุษครับ สิ่งที่สำคัญประการแรกนะครับ ที่อยากจะให้ท่านมีก็คือแสดงการให้เกียรติทุกคน โดยเฉพาะครอบครัวของภรรยา หลายๆครั้งตอนที่ก่อนที่เราจะแต่งงานเนี่ยเราไปครอบครัวของภรรยาและให้เกียรติเขามาแต่พอเราแต่งงานไปสักระยะหนึ่งแล้วเราจะเริ่มขี้เกียจเราจะเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจะไปสุงสิงกับ ครอบครัวของภรรยาแต่สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกเรานะครับคือเมื่อเราเริ่มต้นด้วยคำอวยพรเรารับคำอวยพรและเราจะต้องดำเนิน ต่อคำอวยพรนั้นให้สำเร็จก็คือมีความสัมพันธ์และให้เกียรติ ทั้งตัวภรรยาและครอบครัวของภรรยาด้วยนะครับประการที่สองนะครับก็คือต้องมีความใส่ใจ นะฮะถ้าเราดูในข้อที่ห้าตรงนี้บอกว่าโบอาสจึงถามคนใช้ผู้คอยคุมคนเกี่ยวข้าวนะว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนของใครนะแสดงว่านางรูธมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าประทับใจเมื่อโบอาสเห็นแล้วนะครับก็ถามคนใช้เอ๊ะผู้หญิงคนนี้เหมือนกับไม่เคยเห็นนะทำไมเธอเป็นใครมาจากไหนนะมีความใส่ใจพี่น้องครับท่านจะต้องมีความใส่ใจในภรรยาของท่านถามไถ่ สื่อสารนะผู้หญิงเนี่ยชอบในการที่จะพูดอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบก็คือเราต้องรู้จักที่จะสื่อสารในทางคำพูดและช่างสังเกตเราต้องสังเกตในสิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะหลายๆครั้งภรรยาก็อยากจะทำนู่นทำนี่เพื่อเอาใจเราแต่ถ้าเราไม่สังเกตเราก็ขาดโอกาสแห่งพระพรไปนะครับและประการที่สามคือแสดงความรับผิดชอบในเวลานั้นเมื่อโบอาสรู้ว่านางรูธเป็นใครนะครับโบอาสแสดงบทบาทของผู้ที่จะเป็นสามีด้วยการไถ่ถอนที่ดินของนางรูธ สิ่งที่เป็นบทบาทสำคัญในเวลานั้นคือว่าใครที่ไปเอาหญิงม่ายมาเป็นภรรยาเขาจะต้องเวลามีบุตรนะครับบุตรเนี่ยต้องใช้นามสกุลของสามีเก่าซึ่ง โบอาสก็ทราบสิ่งนี้ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เป็นหน้าตาสำคัญมากสำหรับคนยิวนะแต่โบอาสได้สละเพราะว่าเขาได้รักนางรูธและเขาต้องการแสดงความรับผิดชอบจึงกล้าที่ตัดสินใจว่าต่อให้ เมื่อมีบุตรแล้วนะครับจะต้องบุตรจะต้องใช้นามสกุลของสามีเก่าของเธอเขาก็ยินยอมนะนี่เป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษมากๆเลยนะครับที่จะต้อง เมื่อการตัดสินใจแล้วก็รับผลจากการกระทำนั้นอย่างชื่นชมยินดีและต้องกล้าเสียสละนะครับ โบอาสเสียสละนามสกุลของตัวเองแต่โบอาสกลับได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่มากๆในเวลาต่อมาก็คือได้เป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์ดาวิดและไม่เพียงแต่เท่านั้นยังได้เป็นบรรพบุรุษของพระเยซูคริสต์ด้วยเพราะฉะนั้นสามประการในวันนี้นะครับของการเป็นสามีที่ดีนะครับประการที่หนึ่งคือแสดงการให้เกียรติทุกคน ประการที่สองนะคือแสดงความใส่ใจ ต่อทุกคนโดยเฉพาะภรรยาของท่านและประการที่สามแสดงความรับผิดชอบเมื่อท่านพูดแล้วเมื่อท่าน สัญญาแล้วกระทำตามนั้นให้ได้สำเร็จนะครับก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกๆท่านและเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ